สวัสดีจ้า ยายก็สิมาแต่งตัวเด้อจ้าเด้อ แต่งตัวไปเที่ยว ยายอยู่กรุงเทพฯอยู่ช่วง แต่งตัวไปเที่ยวก่อน มาอยู่กรุงเทพฯอยู่ แฟนคลับสุผู้สุคน ทั้งในหรือต่างประเทศจ้า ยายมาเปิดหูเปิดตาเด้อจ้าเด้อ <laughs> ยายแต่งแล้วนี่ เอารองพื้นทาแล้ว ยายก็แปรงพับเด้อจ้า แปรงพับ แต่งตัวไปเที่ยว <laughs> ไปเปิดหูเปิดตาแน่เนาะจ้าเนาะ มาเทื่อละเทื่อ แปรงพับเสร็จแล้ว ยายก็ปัดแก้มแดง แล้วก็ทาลิปสติก เสร็จแล้ว เขียนคิ้ว เดินทางเดี๋ยวจ้าออกไป เปิดหูเปิดตาก่อนจ้า หลานชายมาหับด้วยจ้าเด้อ มาหับพาไปเที่ยว หลานชายไปเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปนี่ โอ้พี่น้อง ไป <laughs> ขึ้นทางด่วนน่ะนี่ ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ได้ถ่ายวิวกรุงเทพ
ทางด่วนเขา
ทางด่วน
ตัวนี้เขาฟรีไหม
ขึ้นทางด่วน
ฟรีบ่มื้อนี้ฟรี
ตัวนี้บ่ฟรีนะ
จ่ายตังค์แล้วบ่ มื้อนี้มันคือบ่ฟรีวะ
ขึ้นทางด่วน
เออฟรี
ยังคือดอก
ตรงนี้เขาเอิ้นสะพานหยัง
สะพานหยังเตี้ย
ฮะ
สะพานภูมิพล
นะ ยายก็บ่ฮู้เนาะ
ฝนตกอีก
ฝนตกมาอีกล่ะ กลางทางน่ะเด้อพี่น้อง หยังเขาเอิ้นแม่น้ำเจ้าพระยาติ
ปีนี้ฝนบ่ดีน้ำบ่ท่วมเนาะ
เออ
ปีน้ำบ่ท่วม
ยายเขาพายายป่งไปอยู่หม่องใดยายก็อยู่หม่องนั้นแหละบ่ฮู้ทางไปทางมาดอก <laughs> เขาพาไปจั่งไปได้ เขาบ่พาไปก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ใกล้จะลงแล้ว ใกล้จะลงทางด่วนแล้วที่จ้า เออ เออ เออ
สามแพ็ค
แพ็คหนึ่ง
30 บาท แพ็คละ 30
เข้าไป
บ่แม่ วัดมีหลายร้อยวัดในกรุงเทพฯ ในแถวนี้ แม่บ่ต้องห่วง คล้ายๆ กัน
เดี๋ยววัดหลาย
แม่อยากเก็บ
ยายก็ขอโทษขออภัยเด้อ ยายถ่าย
หลายคน
ตัวถีบลงหน้าลงหลัง ยายเข้ามาวัดหลวงตา เด้อจ้าเด้อ ยายมาเที่ยววัด <laughs> มาหาหลวงตาเด้อจ้าเด้อ เอาน้ำไปถวายหลวงตา กราบพระ มาทำบุญ
มีแต่คนขาพิการ
เนาะ เจ็บขา
ขาพิการ
โยมให้เบิ่งเราก็เบิ่งให้แล้วเนาะ ถ้าหาใจว่าถือก็มีเด้
ใครได้ยินตัว นี่พี่น้อง บริเวณวัด ยายมาฮอดแล้ว มาฮอดหลวงตาแล้วเด้อจ้า มาทำบุญ น้องนั่นจ้ะ มาฮอดหลวงตาแล้ว น้องนั่น
เริ่มถนัดเลยแม่
โอ้ย ได้ของดีล่ะ น้องนั่นเอาของดีล่ะ
ตั้งใจเรียนเด้อ อย่าดื้อกับยายเด้อ อย่าดื้อกับตาทอง ห้ามเถียงผู้ใหญ่ไม่ดีนะครับ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสัมปทา สีเลนะนิพพุติง ยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
ถวาย
ตาม เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ จันโท ปัณณะ ระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ สังโฆ เว ปัสสันนานัง อัตถัง ธัมมัง วิชา มาตัง สันทานัง วิราโค ปัสสโม สุโข อะโภ สังเค ปัสสันนานัง ปุญญเขตเต อนุตตเร อากาสมิง ทานัง ทัตตัง อัตถัง ปุญญัง ปวัตติ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต
เอาเตี๋ยวว่าแต่รถโต คันเดียวกันเลย
ออกจากที่พักหลวงพ่อแล้วก็กลับบ้านเนาะ ตรงนั้นเนาะ ครับ
นี่
ไปเบิ่งทะเลต่อ ไปออกจากวัดแล้วเนาะจ้าเนาะ
มันอยู่ไกลกันนะ ไปเบิ่งกัน
ไป
ไปเลย
งามงาม กลับบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อ ขึ้นทางด่วนแล้ว
มันขึ้นคือสวยงามเนาะ
ยายขึ้นจะพลาดล่ะ มาเปิดหูเปิดตา เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ยายกะมาแต่ไปวัดไปทำบุญมาแล้ว ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า คลิปยายมา ขึ้นมากรุงเทพฯ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน ยายรักพี่น้องเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ